กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ แล้วก็สวัสดีค่ะพี่ๆข้างบนและข้างล่างค่ะ วันนี้ธรรมะก็มันจะดี มันก็ดีทุกวันอะนะคะ แล้วก็มันก็ไม่ดีทุกวันนะคะ เพราะว่ามันไม่มีดีหรือไม่ดีค่ะ ให้เข้าใจว่าธรรมะเนี่ย แค่การฟังเท่านั้นเอง แล้วก็เราจะมายกตัวอย่างที่พระอาจารย์ได้กล่าวไว้ว่าปลูกแตงโม การปลูกแตงโมก็เปรียบเหมือนที่เราไปฟังธรรมนะ เปรียบเหมือนที่เราไปฟังธรรม ฟังธรรมที่ที่เราฟังอยู่ประจำอ่ะ เราจะไม่เอ่ยชื่อนะ ยิ่งฟังยิ่งไม่รู้เรื่อง ยิ่งฟังยิ่งอึดอัดขัดเคืองสามปีสี่ปีอ่ะ นั่นแหละคือการปลูกแตงโม ปลูกยังไงก็ไม่ได้กิน ปลูกยังไงก็ไม่ได้กิน ไม่เคยลิ้มรสว่างั้น <laughs> อันนั้นอ่ะรีบออกมาจากสวนตรงนั้นนะ อย่าไปฝึกเลยเด็ดขาดนะ ให้รีบออกมา รู้แล้วใช่ไหมว่าปลูกเท่าไหร่ก็ไม่ได้กินสักที ไม่หนำซ้ำนะ มีแมลงไปเจาะรากมันอีก เออ รากแตงโมอ่ะ เจาะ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 เข้าไปเห็นไหมคะ สุดท้ายก็มอง เอ๊ะ ทำไมมันเหี่ยวจังเลย <laughs> เอ๊ะ ทำไมต้นแตงโมมันเหี่ยวจังนะ ปลูกยังไงก็ไม่เกิดสักที มันห่วยเหี่ยวอยู่นั่นแหละ มัวแต่สงสัยลังเลอยู่นั่นแหละ เห็นไหมคะ ทั้งๆรู้อยู่ว่าไม่ได้กินอยู่แล้ว เห็นไหมคะ ก็ออกมาซะท่านบอก เห็นไหมคะ เออ ก็อุปมาอุปไมยอย่างสมมติว่าเราเจอธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ย เจอธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เราอยู่เนี่ยมันทำแล้วมันฟังไม่รู้เรื่องก็ให้ออกมา ถูกไหมคะ มาหาฟังที่มันฟังแล้วมันเข้าใจได้แบบโอ้โหฟังแล้วไม่ต้องไม่ต้องปลูกแตงโมอะไรอย่างนั้นน่ะ ไม่ต้อง แค่เอาหูเนี่ยฟังอย่างเดียว ฟังยังไงก็นี่ไง อย่างสมมติว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกว่าเนี่ยเอาหูฟังนะ หูทางจิตฟังอย่างเดียว มันจะบรรลุธรรมในการฟังเนี่ย อันนี้เราขอยืนยันนะ เพราะว่าเราเคยเป็นมาแล้วว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเทศแค่ไม่กี่คำนะ อย่างแค่อย่างตามเสียง ตามเสียงของท่านที่เรากะที่ท่านที่ท่านได้กล่าวเอาไว้ในเทปนะ เนี่ยฟังแล้วมันจะลึกลงไป อย่างลงไปเองนะ ตรงนั้นน่ะจะไม่มีเรานะ ตรงนี้จะไม่มีเราเถอะเลย แค่มันฟังลงไปมันอย่างอย่างตามเสียง พออย่างตามเสียงน่ะ มันจะตื่นรู้อยู่ภายใน มันจะมีพุทธภาวะของมันอยู่ภายในเลย เห็นไหม มันจะใส มันจะลงอย่างลึกลึกลึกลงไป ตรงนั้นมันก็จะโพ่งเลยทีเดียว ทำยังไงล่ะทีนี้ถึงจะทำอย่างนั้นได้อะ ก็นั่นน่ะสิ ทำยังไงดี <laughs> เห็นไหม จริงๆมันไม่ต้องกระทำอะไร ก็แค่เห็นว่าความคิดไม่ใช่เรา เห็นไหมคะ เตะมันทิ้งปังเลย ฟังธรรมะอย่างเดียว อะไรเกิดขึ้นมาไม่ใช่เรา ก็แค่นั้นเองนะ แค่นั้นเอง เราจะฟังธรรมรู้เรื่องเลยอ่ะ จริงๆ อันเนี้ยฟังธรรมโดยที่แบบไม่ต้องใช้ความคิดอ่ะ มันฟังของมันอยู่อย่างนั้นน่ะ ฟังได้ก็เอา ฟังไม่ได้ก็ช่างมันอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายมันก็รู้เรื่อง รู้เรื่องทั้งหมดเลยจิตอ่ะ จิตมันจะรู้เรื่อง เพราะว่าหูทางจิตเนี่ยมันรู้ทุกอย่างแหละ ไม่ต้องไปอยากรู้กับมันหรอก มันรู้ของมันเอง มันรู้ของมันเอง มันเข้าใจของมันเอง ทุกสิ่งทุกอย่างมันทำของมันเองเราไม่ต้องทำอะไรคือจบกิจ ฟังอย่างเดียวเนี่ยแหละบรรลุธรรมในการฟังก็แค่นั้นเองไม่มีอะไร ธรรมะมันก็ไม่ได้มีอะไรจะพูดเลิศขนาดไหนมันก็ไม่ได้มีอะไรถูกไหม ถ้าพูดเลิศขนาดนั้นน่ะแต่ฟังธรรมไม่รู้เรื่องมันก็ไม่ต่างกับคนที่แบบรู้ธรรมเหมือนดอกไม้มีกลิ่นเหม็น <laughs> เหมือนดอกไม้มีกลิ่นเหม็นไงมันพูดสวยรู้โอ้โห พูดได้แบบสละสวยมากๆเลยอะสวยจริงๆเวลาพูดแต่พอถามว่าเอ๊ะเห็นไหมอะใครพูด <laughs> ไม่ได้พูดนะมันว่าไม่ได้พูดไม่ได้พูดเอาไม่ได้พูดนั่นนะใครพูดเห็นไหมนะคิดอยู่ไม่ไม่ได้คิดนะแบบว่าแค่ตรงปลายปากมันยังไม่เห็นว่าตัวเองพูดออกมาเนี่ย ว่าคืออะไรพูดออกมาเนี่ย คืออะไรใครพูดใครเห็นใครดูแค่นี้เองธรรมะเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเยอะเมื่อก่อนเนี่ยตัวเราเนี่ยตัวผู้พูดเนี่ยโอ้โหไปตามหาแต่ว่าเราเป็นคนที่แบบว่าฟังธรรมคือไม่ยากเราเป็นคนฟังธรรมไม่ยากก็คือฟังปุ๊บมันก็รู้เรื่องปั๊บเลยเนี่ยฟังปุ๊บมันรู้เรื่องปั๊บแต่ว่าเราก็ฟังอยู่แต่ว่ายังไม่เคยเห็นความคิดนะเราศึกษาธรรมมาหลายปีแปดปีเก้าปีแต่ว่ายังไม่เห็นความคิด อ่ายังไม่เห็นความคิดหรือว่าจิตตสังขารเนี่ยก็รู้แต่ว่ารู้แบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนรู้แมบแมบมับมับอ่ะคือมันไม่รู้แจ้งแทงตลอดในความคิดแต่พอมาเจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์คือแตงโมมันไม่ต้องปลูกไงไม่ต้องปลูกชิมได้ลิ้มรสเลยเนี่ยตรงเนี้ยชิมแล้วก็เห็นเลยโอ้โห โอ้โหแบบนี้เลยที่บอกว่า <laughs> แตงโมเนี่ยมันมันไม่ต้องปลูกมันกินได้เลยเนี่ยมันรู้เลยเนี่ยกินปุ๊บมันรู้เลยเนี่ยว่ามันหวานหรือไม่หวานแค่นั้นเองเราไม่ต้องปลูกชิมเลย อ่ะก็นี่แหละ เพราะว่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราฟังธรรมที่ใดที่ใดที่เราเคยฟังอะนะ ถ้ามันไม่รู้แจ้งแทงตลอดมันแบบมันยังมีเราอยู่ต้องรีบออกมานะมันเราเสียเวลานะเพราะเราจะติดอยู่นิดนึงเหมือนเรากินไอติมเนี่ยเนาะไอติมเรามองไปมันก็เย็นแต่มันมีรู้สึกว่ามันมีฝุ่นอะไรเกาะอยู่ตรงนั้นอ่ะตรงไม่เห็นเอาออกไม่ได้ยังไงแกะก็ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ก็อยากกินเห็นไหมคะทำยังไงดีว่ามันก็มอง <laughs> มองอยู่นั่นแหละมองจนไอติมละลายอยู่นะเลยไม่ได้กินเห็นไหมคะ เลยไม่กินเลยไอติมเห็นไหมคะทำไมถึงไม่ได้กินมันก็มัวแต่สงสัยเอ๊ะ ทำไมยังมีเราอยู่ว่าทำไมมันยังมีอยู่นั่นน่ะเห็นไหมคะทำไมมันยังมีเราก็นี่ไงพูดอยู่นั่นแหละทำไมทำไมมันไม่มีทำไมมันมีแต่ธรรมะธรรมะธรรมะนี่มันไม่มีทำไมแต่ถ้าทำไมนี่มันก็ทำไมเอ๊ะทำไมเราไม่เห็นว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์พูดเนี่ย เอ๊ะทำไมไม่เห็นก็นั่นเอ๊ะอยู่นั่นน่ะตัวนะตัวตนเต็มๆนั่นน่ะเห็นไหมคะธรรมะย่อย่นลงมาตอนเดี๋ยวนี้ยุคศรีวิไลมันอยู่มันอยู่ประมาณนี้นะ เห็นจะจะเห็นเนี่ยเห็นต่อหน้าต่อตาอาการนิโกตลอดเวลาเนี่ยมันก็จะบอกว่าเนี่ยเอ๊ะธรรมะก็นี่ไงเนี่ยเนี่ยปรากฏต่อหน้าต่อตาเห็นซะสิรู้ซะสิ มันก็รู้ไม่ได้นะคะเห็นไหมคะมันมัวแต่คิดคิดคิดเอ๊ะ วันนี้จะไปปฏิบัติธรรมที่ไหนดีเนาะทำไมมันมีความสดสลดหดหู่เกินทำไมถึงสลดมันถามถามมันกลับ วันนี้แฟนไม่กลับบ้านแฟนไม่กลับบ้านกลับสายมันว่าแค่แฟนไม่กลับบ้านกลับไม่ตรงเวลามันก็คิดคิดคิดเห็นไหมคะทำไมมันถึงคิดเพราะว่าแฟนเนี่ยกลับบ้านไม่ตรงเวลาไงที่มันตั้งเอาไว้อะแฟนนี่กลับหกโมงอ่ะวันนี้กลับประมาณสองทุ่มโอ้โหมันคิดเห็นไหมคะมันคิดเลยทำไมมันกลับสายจังวะมึงมาแล้วมึงโดนแน่ว่างั้น เห็นไหมคะโอ้ยมันได้แต่ความคิดตลอดเวลาเห็นไหมคะเรามีแฟนหรือว่ามีเรามีแฟนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูด้วยว่าโอ้ยคนมีธรรมเนี่ยเรามีแฟนเราไม่ใช่เป็นเจ้าของเขานะขนาดตัวเราเนี่ยยังเป็นเจ้าของตัวเองไม่ได้เลยนะภาษาอะไรคนอื่นถูกไหมคะเรามีแฟนเราต้องเข้าใจเขาถูกไหมคะเข้าใจกันซึ่งกันและกันเนี่ยธรรมะเนี่ยธรรมะเนี่ยรู้จักธรรมะมันต้องมันจะต้องเอามาใช้ในทางโลกนะเข้าใจไหมเอามาใช้คู่กันอ่าคนที่รู้ธรรมะนี่ห้ามเบียดเบียนใจคนอื่นโดยเด็ดขาดอันตรายมากเลยนะเข้าใจไหม พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า คนรู้ธรรมะเนี่ยละเอียดเนี่ยมันจะต้องรู้ด้วยในการใช้ชีวิตในครอบครัวนะว่าเป็นยังไงจะทำยังไงถึงจะถึงจะบอกเด็กคนนึงเด็กก็คือแฟนนั่นแหละมันยังเป็นเด็กจิตมันเป็นเด็กอยู่มันยังไม่รู้เรื่องเราก็ค่อยบอกค่อยสอนเข้าไป เออเนี่ยมันไม่ดีนะเธอมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะเธอมันไม่ดีนะเธอไม่สมควรพูดอย่างนี้นะแต่ถ้าเขาว่าเรากลับเนี่ยเธอจะมายุ่งอะไรกับฉันเนี่ย ก็คิดซะว่าเป็นคำชมแล้วกันนะ เพราะเรารู้ธรรมแล้วว่าเออสิ่งตรงนั้นมันไม่มีอยู่จริงคำพูดคำจามันไม่มีอยู่จริงอ่ะอ่ามันเป็นเสียงอะไรพูดออกจากปากแบะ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 นั่นนะไม่รู้เห็นไหมคะแต่แฟนเราที่ว่ามันอ่ะมันก็จะเอาได้ดังใจมันไงว่าต้องสวนกลับต้องอะไรเห็นไหมเขาก็เหมือนเราเหมือนเมื่อก่อนแหละเมื่อก่อนเราก็เป็นแบบนั้นเออใครพูดมาอะไรก็แล้วแต่มันก็พร้อมที่จะใส่เลยอ่ะ เออเหมือนหน้ามันก็เหมือนเสือเนี่ยนะมันต้องแบบหืมเคี้ยวมันจะออกมา <laughs> จะกัดเข้าให้ได้เห็นไหมคะมันก็ไม่แตกต่างกันหรอกกับตอนตอนเมื่อก่อนอ่ะตอนนี้พอเราเห็นธรรมรู้ธรรมแล้วเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ย เป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วนะ เราก็ต้องบอกต้องสอนกันได้กันเผยแผ่ศาสนาช่วยกันเพราะว่าเกิดมาเนี่ย ธาตุก้อนแท่งอันนี้มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะเชื่อป่ะมองลงไปเนี่ยนะแต่ละวันเนี่ยกินแต่ซากศพคนอื่นหมูเห็ดเป็ดไก่เห็นไหมคะกินอยู่แบบนี้เห็นไหมคะเออนอนก็นอนก่อซากศพพระอาจารย์ท่านได้กล่าวเห็นไหมลองดูนะเวลาเรานอนนะลองดูไปสักประมาณนาทีหรือสองนาทีมันมีแต่ซากศพนะจริงๆแบบโอ้โหเห็นไม่สวยไม่งามมันเห็นได้หมดนะจริงๆเห็นได้หมดเลยอ่ะเห็นตั้งแต่ยันหัวยันเล็บเท้านู่นน่ะอยู่ข้างในภายในกายใจเราเห็นหมดกายหยาบๆก็เห็นหมดลองดูว่ามันมันสวยงามจริงไหมเพราะฉะนั้นเรารู้ธรรมเห็นธรรมแล้วเราต้องช่วยกันอย่าเกิดมาให้เสียชาติเกิดนะบอกให้ไอตัวผู้พูดเนี่ยโอ้ยนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเนี่ยมีอะไรช่วยก็จะช่วยเลยเพราะมันมีประโยชน์มากสำหรับคนที่เขารอเราอยู่อ่ะเช่นอย่างสมมติว่าวันนี้นะมันจะเลิกกับแฟนอยู่มันล้มละลายล้มละลายในทางความคิดก็คือว่าเขาทำบริษัทบริษัทหนึ่งอ่ะตั้งไว้ว่าจะได้ประมาณสักพันล้านมันว่า <laughs> แต่ไอ้ตั้งไว้ไม่ได้ได้พันล้านหรอกได้สิบล้านล้มละลายมันว่าพอล้มละลายเสร็จปุ๊บเนี่ยทางครอบครัวนี่ก็อยู่ไม่ได้ละโอ้โห โทรหาแฟนไม่กลับบ้านอยู่ไหนเนี่ยทำไมไม่มาอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็มีการแบบโอ้โหแบบทุกสิ่งทุกอย่างมันรุมเร้าหมดเลยเห็นไหมคะทีนี้พอเราได้เผยแผ่ศาสนาเขาก็กดเข้ามาตึ้ง เห็นพ้นทุกข์ได้เพราะรู้เอ๊ะทำไมพ้นทุกข์ได้เพราะรู้เขาก็เอะใจว่าเอ๊ะทำไมพ้นทุกข์ได้เพราะรู้ไหนกดเข้าไปสิพระอาจารย์ท่านก็เลยกล่าวว่าเห็นไหมคิดอยู่นั่นน่ะ คิดอยู่เห็นไหมเปิดมาปุ๊บก็ได้ยินเสียงพระอาจารย์ท่านได้กล่าวไว้ว่าคิดอยู่ก็ไม่เห็นเออนั่งเศร้านั่งสลดหดหู่ใช่ของเราไหม เขาเปิดมาเจอธรรมพระอาจารย์อย่างเงี้ย มันก็พ้นทุกข์ได้เลยนะโอ้ยสิ่งที่พระอาจารย์พูดมาเหมือนชีวิตเราเลยเราคิดอยู่นะนี่เห็นไหมคะเขาไม่เห็นว่าเขาคิดอยู่ ความตั้งใจอ่ะความตั้งใจก็คือแบบมันไม่ได้อย่างที่เราตั้งใจไงมันคิดว่ามันล้มละลายพอเสร็จปุ๊บมันก็ฟังธรรมพระอาจารย์ต่อไปต่อไปต่อไปจนหมดเทปจากการที่ล้มละลายกลับมาเป็นอีกแบบหนึ่งกลับมาเป็นดีใจทั้งหมดทั้งมวล <laughs> สิ้นเนื้อบาดาลตัวมันบอกว่าเออดีดีเหมือนกันมันบอกเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยต้องทำตัวให้มีประโยชน์มากมายกับยุคศรีวิไลก็คือยุคศรีวิไลคืออะไรคือฟังธรรมจิตสู่จิตไม่ต้องไปฟังอยู่ที่ป่าที่ดงแล้วเพราะว่าถ้าเราไปฟังที่ป่าที่ดงมันจะเป็นเหมือนเมื่อก่อน กลับออกมานี่นะโอ้โหมันตั้งเอาไว้เลยนะว่าถ้าไม่ได้สภาวะนี่โอ้โหมันเครียดมากเลยเห็นไหมคะพอกลับมาบ้านมันก็ว่าคนในบ้านอีกว่าเอเธอเธอกลับมาเนี่ยฉันไปทำบุญมานะมันว่าเธอยังทำบ้านสกปรกซกมกอย่างนี้เหรอทางวัดเขาไม่ได้เป็นอย่างนี้นะเขาทำสะอาดมากพ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนมาเนี่ยโอ้โหแบบเนียบมาเลยวินัยเป๊ะเลยมันว่าเห็นไหมคิดอยู่นะ มันจะเอาทางวินัยจากวัดมาใช้กับทางบ้านมันเห็นไหมมันไม่เห็นตัวเองเลยมันกดข่มไปหมดเลยค่ะเห็นไหมตรงนั้นอ่ะมันไม่ใช่นะเราต้องดูตัวเองด้วยว่าการที่เราทำกับคนอื่นเนี่ยถึงเขาจะเป็นแฟนเราก็จริงอะไรก็จริงเขาก็เป็นคนอื่นอยู่ดีถูกไหมคะนี่ไงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านถึงได้กล่าวไว้ว่า เรารู้ธรรมเนี่ยเห็นธรรมในตัวตนของเราทั้งหมดเนี่ยเรายิ่งสงสารคนอื่นแต่ถ้าเกิดว่าเราเห็นธรรมแต่เรายังไปข่มคนอื่นก็ไม่ต่างกับดอกไม้มีกลิ่นเหม็นแหละที่พูดไป เหมือนกันเหมือนกัน <laughs> เหมือนกันหมดอ่าทีนี้เราจะมาพูดเรื่องจิตจิตเห็นจิตยังไง จิตเห็นจิตนี่ก็หมายถึงว่า อะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านเข้ามาในตัวตนกายใจที่มันมีความอึดอัดขัดเคืองเนี่ยรู้ให้ได้นั่นน่ะตรงนั้นไม่ใช่เรา รู้ให้ได้ตรงนั้นไม่ใช่เราแล้วใครไปรู้ใครไปเห็นก็ตัวมันนั่นแหละในเมื่อตัวตนมันสร้างขึ้นมาทั้งหมดทั้งมวลก็ตัวมันเองนั่นแหละเห็นตัวมันเองนั่นแหละเป็นตัวมันเองนั่นแหละทุกข์ตัวมันเองนั่นแหละสุขสบายอะไรก็แล้วแต่มีแต่ตัวมันทั้งนั้นไม่มีเราเห็นไหม พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้กล่าวไว้ว่าธรรมะก็คือเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาอะไรอ่ะมองไปอีกก็นี่ไงมองทั้งหมดทั้งมวลเป็นธรรมดาธรรมดาเนี่ยไม่เห็นสวยหรูอะไรเลยเนี่ย เห็นว่าตัวเองมีนั่นมีนี่ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนั่งอยู่เนี่ยก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ไง มองให้ได้เห็นให้ได้ว่าทั้งหมดเป็นธรรมดาเป็นแบบนี้ ทีนี้เราก็มาดูว่าสิ่งของภายนอกที่มันหามาได้แล้วมันยึดนั่นน่ะใครไปยึด ดูไปด้วย ในเมื่อเห็นได้ว่ารูปธรรมนามธรรมอันนี้มันไม่มีของใครถูกไหมมันเป็นของมันอยู่งั้นแล้วสิ่งภายนอกมันก็แค่อิงอาศัยอยู่ในธาตุก้อนแท่งเนี้ยเพื่อที่จะแบบตัวมันในแตกทำลายเห็นไหมแต่แต่คืนทำคืนธรรมชาติของเขาที่เรายืมเข้ามาสุดท้ายมันก็ต้องคืนกันหมดเนี่ยเนี่ยมองเป็นแบบนี้เลยทั้งหมดเสมอกันหมดเลยไม่มีว่าเป็นเราไม่มีว่าเป็นบ้านเป็นเรือนอันนี้ไม่มีมันจะเป็นเนื้อหนึ่งทั้งหมดเลยคำว่าเนื้อหนึ่งเนี่ยมองปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ให้ค่าให้ราคา เลยว่านี่บ้านของฉันนะ อันนี้พี่ <laughs> พี่ดัดดานะ อันนี้พี่หญิงนะนี่พระอาจารย์นะในนี้พี่อนันต์นะ มันจะไม่มีอย่างนั้นนะมันเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยไม่ให้ความหมายเลยเนี่ย ใจเรามันก็จะไม่กระทบตรงนั้นเลย มันจะเป็นเหมือนแผ่นดินเลยนะบอกให้เหมือนเหมือนมันมันเป็นเนื้อหนึ่งเลยปุ๊บเนี่ย เห็นปุ๊บมันเป็นเนื้อหนึ่งเลยอ่ะ มันไม่ให้ค่าอะไรกับตรงนั้นน่ะ มันจะไม่แบบเออเนี่ยพอเห็นแล้วมันจะเสื่อมสลายนั่นนี่ไม่มีนะ การเสื่อมสลายการไปการมาการออกการเข้า อันนี้ยังมีตัวอีกนิดหนึ่ง แต่ที่มันไม่มีตัวแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะโล่งมันจะเบา พูดว่าโล่งก็ไม่ได้เลยนะ พูดว่าเบาก็ไม่ได้ ไม่รู้จะพูดยังไง อ่า ท่านก็ได้กล่าวไปอีกไว้ว่า ธรรมะเนี่ยก็คือความไม่มี ทุกสิ่งทุกอย่างตั้งบนโลกใบเนี้ย มันไม่มีอย่างที่เห็น มันไม่มีอย่างที่เราเข้าใจ มันไม่มีอย่างที่เราเป็น มันไม่ใช่อย่างนั้นเลย เราก็มองกลับกันไปอีกทีนี้ กลับกันไปว่า เอ ท่านบอกว่ามันไม่มีอย่างที่เราเห็นอย่างที่เราเป็น มันยังไงเนาะ อย่างตามเสียงท่านไปว่า มันไม่มีก็คือ หนึ่ง ไม่มีชื่อเสียงเรียงนาม สอง ไม่มีการให้ค่าให้ราคา แต่สิ่งที่มันมีอยู่ตรงนั้นมีปกติ มันมีปกติ เอ่อ ในทางสมมติ แต่ในทางไม่มดไม่มีอะไรเลย เห็นไหมคะ ทำไมท่านถึงสอนให้เห็นว่าความว่างเปล่าคือมันไม่มีอะไร เพราะหนึ่ง การที่เรายึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ผ่านมาเนี่ย คือเราไม่รู้ ท่านถึงให้เห็นว่าทั้งหมดทั้งมวลมันไม่มีอะไรเลยเห็นไหมคะ พอมันไม่มีอะไรเลยเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ไปใช้ชีวิตทางโลกเหมือนเดิม พอเราใช้ชีวิตทางโลกเหมือนเดิมเนี่ย ธรรมะมีกับไม่มีมันอยู่รวมกันในทีเนี้ย ทำยังไงทีเนี้ย ก็นี่ไง พอเห็นธรรมะทั้งหมดทั้งมวลมีแต่ความว่าง พอเราจะไปใช้ชีวิตในทางโลกเนี่ย ทางในครอบครัวปกติเนี่ย มันก็จะเห็นเป็นเนื้อหนึ่งหมดเลย เนื้อหนึ่งยังไง มันจะไม่มีการแบ่งแยกในกายใจของมันลึกๆ มันไม่มีนะ มันจะเบา มันจะโล่ง มันจะสบายมากเลยอ่ะ ขนาดคนอื่นเขาชี้หน้าด่า มันก็ยังแบบ อย่างนี้เลย เฉยเลยนะ แต่รู้หมดอ่ะ แต่มันไม่ให้ค่าว่าคนนี้ชี้หน้ามันนะ ตรงเนี้ยเห็นให้ได้ เราเคยเป็น <laughs> เออ ธรรมะทั้งหมดทั้งมวลก็คือความไม่มี มันว่าง มันโล่งเนี่ย บอกว่าไม่มีก็ไม่เชื่อ ก็ต้องไปดูเองเห็นเอง ก็อย่างที่กินแตงโมนั่นแหละ กินเลยเนี่ย แตงโมเนี่ย ไม่ต้องไปทำอะไรกินก่อนก่อน ค่อยจะถ้าจะปลูกนะ ถ้าคิดจะปลูก กินก่อน พอกินเสร็จปุ๊บเนี่ย มันเห็นว่ารสชาติมันก็ไม่อยากปลูกเลยเห็นไหม <laughs> มันก็สบาย นี่ไง ธรรมะทั้งหมดทั้งมวลก็จบลงเท่านี้เจ้าค่ะ
ธรรมะเพื่อการตื่นรู้ พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ แอดปัญญาเก้า